ใครมา นุกธนดลตัวจริงหรือตัวกรอบครับผม อ๋อแล้วทางจะแต่งเมีย ใช่เมียคนที่เดินสวนไปวันนั้นหรือเปล่าเนี่ย นุกตัวจริงหรือตัวป๊อป
ไปวันวัน ว่าแค่ใจ
แอคเขาปั่นหรือเปล่าแอคเขาปลอมหรือเปล่า ถ้านุกธนดลจริงเขาจะซื้อปลาวาฬให้หนึ่งถ้านุกธนดลตัวจริงเขาซื้อปลาวาฬให้ด้วยครับผม ต้องลองแสดงตัวดู นุกธนดลนี้เขาไม่เคยมีปัญหาเรื่องเหรียญเขาสุดยอดของการ support เพื่อนๆทุกคนครับ แม่ขอปลาวาฬก็ขอสิงโตนะครับ ได้หรือเปล่าแว
รู้สึกดีว่าไม่มีเธออยู่ไหว
น่าจะยาก ไอ้สิงยังเห็นเป็นเนี่ย ไอศครีมมาแล้วใครไอศครีมเอาไอติมให้อยู่สาว เห็นบอกเข้าดอกไม้ให้นั่น1,400 1,500บุญ จะไม่สักคงสักครีมหยัง เอาตัวที่มันขึ้นหน้าจอนี่ไหม บอกเอาดอกไม้เนี่ย เอาปลาว่านนี่ไหม ปลาว่านกับ สิงโตเนี่ย สายเปย์วุ้ยเพิ่นมา เปย์ดอกไม้นี่แหละครับทุกคน หลายบาทโพดโอ้ย ก็เติมเหรียญไหม โอ้ยนี่เห็นป่ะนี่คุณแม่ออนครับนี่ปลาวาฬมันโผล่มาจากสีนี่ไหม มีเหรียญลอยกว่านึงก็เติมแหมเติมเข้าไปเด้ ธนุธนดลเขาให้ปลาวาฬผมหนึ่งตัวนะครับถ้าให้ปลาวาฬไปหนึ่งตัว เดี๋ยวจะ ออกกำลังกาย1 วัน โดย1 วันออกกำลังกายอยู่1 ชั่วโมง Money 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 น่าจะไม่ได้ออกกำลังกายเลยเห็นไหมทุกคน เห็นไหม เนี่ยทุกคนแบบนี้นะ นุกกลัวไปเหนื่อยถ้าสมมตินุกให้ประวันมาปุ๊บ ทุกคนจะบอกว่าอู้นุกดีจังเลย นุกดีจังเลยอยากให้ไปออกกำลังกาย แล้วพอนุกไม่ส่งมานุกกลัวไปเหนื่อย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว กดส่งประวานเลยครับกดส่งประวาน หลักกว่าประวานสิงโตครับสิงโต รอประวานครับรอประวาน ว่าไม่น่าได้แล้ววันนี้ เตรียมแคปแล้วไปโพสต์ขอบคุณปะโถ Let's go my friend 1 2 3 ปาวาน let's go ใส่ละ มาแม่ 1 2 3 ปาวาน let's go go เอ้ ปาวานจะใครวะ เอามันคือบ่ขึ้นซื้อ ปาวานจะใครวะ
ว่ามันน้อยลงบ้างหรือเปล่า
นี่ดูก่อน ของขวัญดูตรงไหน
และหากว่าเป็นอย่างนั้น
มาแล้วมาแล้ว
ตื่นนอนก็ยังละเมอคิดถึงเธอคนเดียวทุกวันไม่รู้เพราะอะไร
เมื่อกี้ไม่เห็นชื่อนุกธนดลส่งมาเลยนะทุกคน เชื่อไหมว่าไม่เจอชื่อนุกธนดล
ฉันยังทำงานตั้งแต่จันทร์ไปจนวันเสาร์
วู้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 
เราเธอว่ามันน้อยไปหรือเปล่า
ไม่น่าเชื่อแค่ไม่เป็นประวัติศาสตร์ แต่ตามจริงปลาวาฬตัวเดียวมันว่ายมันออกกำลังกายยาก
น้อยก็น้องกินสีและมวลแมลงในท้องนภา จากทุกพื้นดินไม่จำเป็นไอ้นี้ต้องสร้างและเงาละออง
ปลาวาฬตัวเดียวเนี่ยมันออกกำลังกายยากมันต้องมีเพื่อนออกเยอะๆ
เธอพิจารณา
ไม่เห็นชื่อจริงๆเห็นไหมทุกคนก็ยังบอกเนี่ย ไม่เห็นชื่อจริงๆ
จะพักผ่อน จะนอนก็ไม่
ถ้าไปออกกำลังกายเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ดูนะครับทุกคน
สู้เธอ
วันนี้ก็มีความสุขแล้วครับ
จองไว้ไม่อยากให้ใคร มาพบเธอ